ในโลกของสื่อที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วดังที่ทุกคนทราบแล้ว ความเสี่ยงจึงมีอยู่มากมาย แต่ในความเสี่ยงนั้นก็มีโอกาสที่ซ่อนอยู่ โครงการหลักสูตรการเรียนการสอนออนไลน์ เกี่ยวกับการรู้เท่าทันและเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ จัดทำโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่มีความหลากหลายในสังคม ตระหนักและรู้เท่าทันสื่อต่างๆ ที่มีอยู่มากมายในหลากแพลตฟอร์มในปัจจุบัน หลักสูตรประกอบด้วย สี่ หน่วยการเรียนรู้ได้แก่ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การเข้าถึงสื่อในชีวิตประจำวัน หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง การรับสื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ทักษะการรู้เท่าทันสื่อ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ การพัฒนาการรู้เท่าทัน ซึ่งผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนได้ง่าย ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ tmf MOOC ภายในแพลตฟอร์มประกอบด้วย สื่อการเรียนการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ง่าย และเข้าถึงประชาชนทั่วไปที่มีความหลากหลาย แบบทดสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียนเพื่อประเมินผลการเรียนรู้ และใบประกาศนียบัตรอิเล็กทรอนิกส์เมื่อผู้เรียนสามารถทำคะแนนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด นวัตกรรม หลักสูตรการเรียนการสอนออนไลน์ชุดนี้ มุ่งสร้างสรรค์และพัฒนาการเรียนรู้ที่เปิดกว้างแก่ประชาชน ตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ของการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นได้อย่างไม่จำกัด และสามารถนำความรู้มาปรับใช้ได้จริง และเกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน